วันนี้ก็เตรียม พ่อแม่พันธุ์ปลาสลิดนะครับ ใส่ตู้ปลาไว้ โชว์ลูกค้านะครับ แล้วก็ เดี๋ยวจะแพ็คส่ง นะครับ ชุดละ 299 บาทนะครับ จะได้ตัวผู้ 1 ตัวเมีย 2 รุ่นนี้พร้อมผสมพันธุ์และวางไข่นะครับ อายุประมาณ 1 ปี ใครสนใจก็โทรมานะครับ 0935629458 คัดตัวที่แข็งแรงสมบูรณ์ให้ครับ แข็งแรงทุกตัวนะครับ สนใจโทรมาครับ 0935629458 โอเคครับ สวัสดีครับ